สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวสิริยากรสิริเอี่ยมตระกูล
ดิฉันนางสาวสุธดาเงางาม
และดิฉันนางสาวมัทรินเจือจันทร์
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ความเป็นมานะคะ จากที่บ้านดิฉันได้เลี้ยงไก่ชนนะคะ เพื่อจัดจำหน่ายและไว้ใช้อยู่ที่บ้านได้เล็งเห็นถึงแม่ไก่เวลาฟักไข่ออกมานั้นจะได้ลูกไก่นี้ได้ไม่หมดทุกดิฉันก็ได้คิดค้นที่จะทำตู้ฟักไข่เพื่อที่จะแบบว่าให้ได้ลูกไก่นั้นรอดนั้น 100%เพื่อให้เกิดการสูญเสียของไข่ไก่ได้น้อยลง และสามารถแจกจ่ายจำหน่ายได้ วัตถุประสงค์คือ ไว้ใช้ในครัวเรือน และสามารถนำลูกไก่นี้ไปแจกจ่าย หรือขายได้ในอนาคตค่ะ
ค่ะขั้นตอนที่3นะคะก็คือขั้นตอนการทำงานนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเจาะฝาตู้เย็นและติดกระจกใส เพื่อที่เราจะได้มองเห็นนะคะ เวลาไข่ไก่ข้างในมันฟักจนเป็นตัวนะคะ ค่ะและหลังจะเจาะตู้เย็นนะคะ ข้างล่างนะคะจะ4รูที่ข้างล่าง4รูเพราะว่า อากาศข้างในนะคะจะได้เข้ามาแทนที่ ส่วนที่เจาะข้างบน1รูนะคะ ก็เพราะว่าที่จะให้ อากาศในตู้เย็นนะคะ ระบายออกไปค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะ นี่ นำหลอดไฟนะคะ มาติดตั้งไว้2หลอด เพื่อที่จะให้อุณหภูมิในตู้เย็นมันมีความร้อนจำนวน 220 โวลต์ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาพัดลมมาติดข้างใน โดยที่พัดลมนะคะได้มาจาก หามาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เสียแล้ว แล้วเรานำกลับมารีไซเคิลนะคะ ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะติดถาดวางกลับไข่แล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น stepping motor ที่เอาไว้ใช้กลับไข่นะคะ ได้มาจากเครื่องปริ้นที่เสียแล้วค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะวางถาดน้ำไว้ข้างในนะคะ เพื่อที่จะให้ในตู้เย็นนะคะ มีความชื้นเพื่อที่จะแบบว่า ในตู้เย็นนะคะ จะได้ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็จะเดินสายไฟตามวงจรที่เราได้วางแผนกันไว้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการสุดท้ายนะคะ ก็คือการเดินสายไฟค่ะ โดยการทำงานของการเดินสายไฟก็จะอยู่ในแผนผังนี้เลยค่ะ
ค่ะกระบวนการและขั้นตอนการทำงานนะคะ 1. การกำหนดปัญหาหรือความต้องการ 2. รวบรวมข้อมูล 3. เลือกวิธีการ 4. ออกแบบและปฏิบัติการ 5. ทดสอบ 6. ปรับปรุงแก้ไข 7. ประเมินผลการทำงานค่ะ ค่ะจุดเด่นและประโยชน์ของโครงงานนะคะ จุดเด่นของโครงงาน ได้ตู้ฟักไข่ราคาถูกและประหยัดค่ะประโยชน์ของโครงงานนะคะ ช่วยแม่ไก่ผลิตลูกไก่ และช่วยแม่ไก่ให้มีเวลาผลิตไข่เร็วขึ้น 2. ผลิตลูกไก่ออกหาจำหน่ายหารายได้ให้ครอบครัว 3. สามารถผลิตตู้ฟักไข่ เองได้ค่ะ
การนำไปใช้ประยุกต์ในอนาคตนะคะ คือ 1. ควรจะมีเวลาในการบอกฟักไข่ และ 2. จะใช้กับไข่นกกระทาหรือไข่อื่นๆก็ได้นะคะ จนเราต้องตั้ง ปริมาณความชื้นสัมผัสเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ